สวัสดีครับ เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าไอ้หลอดไฟส่องสว่าง อย่างนี้
อย่างนี้
แล้วก็อย่างนี้ มีที่มายังไงนะครับ อยู่ๆเกิดขึ้นมาเลยไหม หรือใครเป็นคนเอาไปติดตั้งมา วันนี้นะครับ พวกเราจะพามาทำความรู้จักนะครับ หลอดไฟส่องสว่างตามถนนนะครับ ว่าเทศบาลมีหน้าที่ดูแลยังไง มีหน้าที่ส่วนไหน แล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราจะยกตัวอย่างในเคสของเทศบาลตำบลเมืองศรีไคนะครับ งั้นวันนี้พวกเราไปดูกันเลยครับ
ถ้าต้องการไฟฟ้าส่องสว่างนะคะ ผู้นำชุมชน ผู้ช่วยกำนันจะต้องมาเขียนคำร้องขอเอกสารที่สำนักงานค่ะ และแล้วทางเทศบาลจะออกไปตรวจสอบ ดังจุดดังกล่าวที่ต้องการไฟส่องสว่างว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ และมีจุดเสี่ยงไหม
ครับสำหรับค่าไฟของไฟส่องสว่างนะครับ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าไอ้ไฟส่องสว่างนี่มันได้เสียค่าไฟฟ้าเหมือนไฟบ้านหรือไม่นะครับ วันนี้เราจะมาบอกนะครับว่าค่าไฟส่องสว่างครับในการตรวจสอบค่าไฟ ก็คือมันจะมีหม้อแปลงรวมครับเป็นหม้อแปลงรวมเฉพาะของชุมชน โดยขนาดของชุมชนถ้ามีขนาดใหญ่จะมีหม้อแปลงรวม 2-3 หม้อแปลง แต่ว่าถ้ามีขนาดเล็กจะมีแค่1หม้อแปลงนะครับ ในการตรวจสอบนะครับ การไฟฟ้านะครับ ส่วนภูมิภาคจะเป็นคนไปตรวจสอบหม้อแปลงรวมนี้ แล้วเมื่อทราบจำนวนเงินนะครับว่าเป็นเงินเท่าไหร่ ก็จะแจ้งเงินจำนวนนั้นนะครับไปที่เทศบาลแล้วให้เทศบาลเป็นคนชำระค่าไฟนะครับ โดยงบประมาณในส่วนนี้นะครับ ที่ทางเทศบาลจะต้องจ่ายนะครับ จะอยู่ที่1,500,000 บาทถึง 2 ล้านบาทต่อปีเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้จ่ายเป็นก้อนเดียวนะครับ จะจ่ายเป็นส่วนๆในทุกเดือน เดือนไหนมีค่าไฟเท่าไหน ทางเทศบาลก็จะเป็นคนจ่ายให้กับทางการไฟฟ้าครับ ครับ ในส่วนของเทศบาลสีไคนะครับ งบประมาณที่ได้ให้มาดูแลในส่วนของไฟฟ้าส่องสว่างตามถนนนะครับ ทางส่วนกลางได้แบ่งงบประมาณมาให้ 200,000 บาทต่อปีงบประมาณนะครับ โดยงบประมาณในส่วนนี้ ทางกองช่างจะได้นำเงินไปจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ที่มาใช้สำหรับไฟฟ้าในทั้งในการซ่อมแซม แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นต่อการซ่อมแซมนะครับ ครับโดยการซื้อของของทางเทศบาลสีไคนะครับ จะซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นต่อการซ่อมแซมไฟฟ้ามาไว้ครั้งเดียวนะครับ ในจำนวนมากๆนะครับ และเมื่อมีการแจ้งเข้ามาให้ไปซ่อมแซม ทางเทศบาลก็จะทำเรื่องเบิกงบ หรือเบิกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เข้าไปเพื่อไปใช้ซ่อมบำรุงนะครับ
การซ่อมบำรุงถ้าชุมชนใดมีไฟฟ้าส่องสว่างตามถนนที่พัง ก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปเขียนคำร้องขอเอกสารไปยังสำนักงานเทศบาล แล้วทางกองช่างก็จะไปรับเอกสารมาตรวจสอบ และดำเนินเรื่องขอใช้อุปกรณ์วัสดุของกองช่างเพื่อออกไปดำเนินการซ่อมแซมต่อไปค่ะ
ครับในกรณีที่ไฟดับนะครับ หรือไฟส่องสว่างตามถนนดับนะครับ ในกรณีที่พวกเราเป็นชาวบ้านนะครับ เราสามารถโทรแจ้งไปที่สายด่วนของเทศบาลเมืองศรีไคได้เลยนะครับ ก็คือในตรงนั้นจะมีคนรอรับโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลานะครับ สามารถโทรแจ้งไปได้ตลอดนะครับ โดยเบอร์ที่โทรแจ้งนะครับก็คือ 089-949-8200 นะครับ เมื่อเทศบาลศรีไครับเรื่องแล้วนะครับ ก็จะติดต่อไปที่กองช่างนะครับ เพื่อให้กองช่างนะครับ ออกมาซ่อมแซม แล้วก็ดูแลประชาชนนะครับ ในเรื่องของไฟฟ้าในส่วนนั้นเลยนะครับ โดยถ้าเป็นงานด่วนนะครับ จะไม่ต้องดำเนินการเดินเรื่องนะครับ ก็คือจะสามารถออกมาได้เลย โดยเอกสารในการเดินเรื่องค่อยสามารถออกตามมาทีหลังได้ครับ
ค่ะ ในกรณีที่เป็นงานด่วนเช่น ไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ ก็สามารถไปได้เลย และก็จะมาดำเนินเอกสารภายหลังค่ะ แต่ส่วนใหญ่งานด่วนก็จะเป็นทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ต้องดำเนินการนะคะ เพราะมีอุปกรณ์ safety ที่เตรียมพร้อมกว่าเทศบาลค่ะ และสามารถดำเนินการได้เลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลเมืองศรีไคนะครับ ที่จะต้องดูแลรับผิดชอบไฟฟ้าส่องถนนนะครับ ตามหมู่บ้านและก็ชุมชนต่างๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆหรืออาจารย์นะครับ จะได้ความรู้ในสิ่งใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เคยรับรู้ในส่วนนี้นะครับ วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอไฟฟ้าส่องสว่างตามถนนไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ